สวัสดีค่ะ วันนี้นางแบบทำเกษตรขอนำเสนอวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์ฟ้าทะลายโจรและการเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ถูกต้องสำหรับการเพาะปลูกให้ได้ 100% ค่ะ
จะมีต้นที่เป็นเมล็ดพันธุ์แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นสาวแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นไล่ระดับมีดอกให้เห็น แล้วก็ที่แก่ที่สุดก็จะอยู่ข้างหลังสุดเนี่ยค่ะ ต้นอย่างเงี้ยเริ่มแก่แล้ว แต่จะเข้มกว่านี้ถึงจะเก็บได้นะคะ เข้มเป็นสีน้ำตาลออกเขียวๆเนี่ย เก็บได้ แต่ถ้าแก่เกินไป ก็จะร่วงลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม ร่วงลงมาแล้ว ก็จะเกิดเป็นต้นขึ้นค่ะ ลักษณะต้นนะคะที่ได้เมล็ดพันธุ์จะเป็นแบบเมื่อกี้ แต่ว่าต้นนี้นะคะจะออกดอก ลักษณะดอกจะเป็นลักษณะนี้ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ1เดือน นะคะ เพื่อให้แก่ และที่แก่สุดๆเลยโดยที่บอกว่าทำไมถึงเลี้ยงง่าย นะคะ เขาจะร่วงลงไป ช่วงนี้จะร่วงลงไปแล้วเกิดต้นใหม่แบบนี้ เกิดต้นใหม่แบบนี้ แล้วก็ต้นจิ๋วๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ เราแทบจะปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติได้เลย เนี่ยค่ะ พอแก่แล้วเขาก็ร่วงหล่นลงไป กลายเป็นต้นใหม่สวยงามแบบนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์ฟ้าทะลายโจร ที่พวกเราต้อง อนุรักษ์กันเอาไว้สำหรับคนไทย ที่รักษากันเองโดยไม่ต้องพึ่งยาสารเคมีค่ะ ตอนที่เราหาเมล็ดพันธุ์นะคะ เมล็ดพันธุ์จะออกมาเป็น ลักษณะนี้ ถ้าเราจะเก็บช่วงนี้ต้องหาที่ต้นที่อยู่ในร่มค่ะ แล้วทีนี้ต้นที่อยู่ในร่มเนี่ย เราจะต้องเอาไปตากก่อน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะขึ้นรานะคะ นะคะ ท่านคะ
และเมล็ดพันธุ์ที่ถูกเก็บสดจากนางแบบทำเกษตร จะถูกแจกจ่ายไปให้แก่เกษตรกร เพื่อเพาะปลูกกันอย่างที่ว่าได้ ผลผลิตและได้พันธุ์เก็บเอาไว้สำหรับลูกหลาน อนุรักษ์พันธุ์ให้คนไทยของเรา มีสมุนไพรใช้แทนยาที่เป็นสารเคมี ตอนนี้เราพึ่งพากันเอง ขอให้ทุกคน รอดพ้นจากวิกฤตช่วงนี้ไปด้วยกัน ครูมี่ นางแบบทำเกษตรและเมล็ดพันธุ์ฟ้าทะลายโจรที่เก็บสด สำหรับพวกเรา ชาวเกษตร และคนที่ชอบดูแลรักษาสุขภาพ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่จ้า ท่านใดสนใจให้ติดต่อมาทาง inbox Facebook ครีมมี่อุมาพรภาษาอังกฤษ หรือทางช่องทาง YouTube ครูมี่นางแบบทำเกษตรจ้า